เช็ค 4 ข้อนี้ประจำเดือนมาปกติไหม มีประจำเดือนแบบไหนถึงจะปกติ คุณผู้หญิงต้องฟัง การมีประจำเดือนแบบนี้ถึงเรียกว่าปกติ ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ อย่างที่หนึ่งกลิ่นของประจำเดือนคุณจะต้องเป็นกลิ่นคาวเลือดปกติ และจะต้องไม่มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวเหม็นเค็มหรือกลิ่นอื่นๆปนเปื้อนออกมาไม่เช่นนั้นถือว่าไม่ปกตินะครับ อย่างที่สองประจำเดือนแต่ละรอบเดือนต้องมาไม่เกิน 80 ซีซีเป็นมาตรฐานของผ้าอนามัยผู้หญิงจะรองรับได้ประมาณ 5 ซีซีเพราะฉะนั้นในแต่ละรอบเดือนของผู้หญิงที่จะใช้ผ้าอนามัยจะต้องใช้ไม่เกิน 16 แผ่นต่อรอบเดือนนะครับ ข้อที่ 3 ต้องมีก้อนเลือดหรือลิ่มเลือดที่มีขนาดไม่ใหญ่จนเกินไป จะต้องไม่เกิน2 เซนติเมตรถ้าใหญ่กว่านี้ถือว่าผิดปกตินะครับ อย่างที่ 4 มีเศษเนื้อหรือเยื่อบุโพรงมดลูกหลุดออกมา ที่มีลักษณะคล้ายๆกับเยื่อไผ่หลุดออกมานั่นถือว่าปกติ แต่ถ้ามันมีเศษเนื้อหลุดออกมาและมีขนาดก้อนใหญ่ นั่นถือว่าผิดปกตินะครับ ดังนั้นเพื่อนๆคุณผู้หญิงที่มีอาการ1 ใน 4 อย่างนี้ ถือว่าคุณกำลังมีรอบเดือนที่ผิดปกติ คุณต้องเข้ารับการตรวจจากแพทย์เพื่อที่จะหาสาเหตุถึงสิ่งที่ผิดปกตินั่นเองนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีอาการผิดปกติตอนเป็นประจำเดือนอย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันมาได้นะครับ สุขภาพดีชีวิตดี อารมณ์ดี หมอพี่บอย สวัสดีครับ